สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห งานนี้พระเอกลิเกถึงกับหน้าแตกเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อถูกชาวเน็ตจับโป๊ะได้นะครับ ว่าที่เคยโม้เอาไว้นั้นไม่เป็นความจริงนะครับ เอฟ ซี ที่บอกว่าผมไม่ได้มาแต่ตัว ผมมีรถ ผมมีบ้าน ผมมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดน ก็ได้โพสต์ข้อความว่า อุ๊ย ไหนบอกว่าบ้านลูกชายซื้อไว้ตอนประกวด ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เนียนนะ นะครับ เอฟ ซี และก็ได้แชร์คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ชาวเน็ต เจ้าของพื้นที่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ โดยมีข้อความว่า ไม่ใช่จ้า เช่าเขาอยู่เฉยๆ มีคุณยายอยู่คนหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่เห็นยายแล้ว บ้านเช่าครับ ในหมู่บ้านเราเอง ตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว ปิดเงียบเลยนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่คนหัวล้านได้พูดคุยโม้โอ้อวดเอาไว้นะครับ บอกว่าลูกชายซื้อบ้านไว้นะครับ เอฟ ซี ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวกันที่หมอลำนัมเบอร์วันนะครับ ไลฟ์สดขณะขับรถไปที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ เพื่อไปเซอร์ไพรส์พระเอกลิเก โดยนำช่อกุหลาบแดงนำไปมอบให้พระเอกลิเกนะครับ เอฟ ซี พอไปถึงเปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็พบว่าพระเอกลิเกนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ โดยไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมารับช่อดอกไม้นะครับ เอฟ ซี จนหมอลำนัมเบอร์วันต้องพูดออกมาว่าไลฟ์สดอยู่นะนะครับ พระเอกลิเกจึงลุกขึ้นมารับช่อดอกไม้นะครับ เอฟ ซี ทำให้สีหน้าของหมอลำนัมเบอร์วันนี่สีหน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ที่แท้ก็คือบ้านเช่าไม่ใช่บ้านของตัวเองนะครับ หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่านั่นความโม้เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าให้รักกันนานๆนะ อย่าปะอย่าทิ่มกันเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า สมกันคักนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเขาเช่าอยู่ตอนนี้คืนบ้านไปหลายเดือนแล้ว มาอยู่บ้านจุดๆๆแทนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้น่ากลัวจะย้ายไปอยู่บ้านผู้หญิงหมดแล้วมั้ง คืนบ้านเช่าแล้วมั้ง นิทานนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารังสิตมันร้าย ผมไม่ได้มาแต่ตัว แต่ผมไม่เคยออกค่าอะไรเลยครับ ผมหารครึ่งอีกด้วย ผมพาครอบครัวมาอยู่กินด้วย ผมกตัญญู แต่แค่ผมทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าไม่เจอแม่ใหญ่ ผมคงลำบากกว่านี้นะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านสุดท้ายก็บอกว่า เว้าได้บ่อายปาก ฮ่าฮ่าฮ่า ตึงโป๊ะ ก็มาอยู่นำแม่ใหญ่แล้วเนาะ ทั้งบ้านเลย โอ้ย มาเงือแท้เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าคำพูดเป็นนายเรานะครับ พอพูดอะไรออกไปที่ไม่เป็นความจริงนะครับ ผลสุดท้ายความแตกหน้าก็แหกนะครับ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับ เพราะคุยไว้เยอะนะครับ โม้เกินเหตุสังเกตได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผมมีบ้าน ผมมีรถ ผมมีครอบครัวที่อบอุ่น ผมไม่ได้มาแต่ตัว แต่ว่ามากันทั้งบ้านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs>